ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงเพชร ฟรี อิปอบ EP สองนะครับให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับกระเพาะแพะนะครับแพ็คแรก มาว่ะคัสตาร์ดออกว่ะทุกคน สักห้าตัวไปรอบนี้ กี่ตัวเมื่อกี้กี่ตัวไม่ได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูย้อนหลังดิหกตัวว่ะทุกคนหกตัวหยอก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 อันนี้หยอกนะตัวเดียวโอเคขอให้โชคดีค่ะขอบคุณมากเลยครับไป ขอได้ตัวที่อยากได้ครับตอนนี้คืออยากได้ S กับทับทิมอ่ะ อ่ะกดไปละ ไอ้ แม่งเอ้ย อะไรเนี่ย ท้อโอนักกล้ามมาจนเต็มแล้วตอนเนี้ย ท้อจะเจอ คัสตาร์ดสามร้อยมาเลย จะร้องไห้ ยิ่งกว่ามันมองอีกใช่ไหม เจ็ดแวมไพร์ สองดาวไปน้องน้องสองดาว <laughs> ร้องไห้แล้วไปเนี่ยคือแบบแบบมึงมาแรงก็แบบแสงทางโค้งมากเลยนะจิ้งจอกกัดฟันแล้วนะจิ้งจอกทำไมทำแบบนี้ วันนี้ได้นมกับข้าวหลายใช่ไหมยินดีด้วยค่ะคุณได้เกลือใช่ไหมครับอ่ะ สุ่มต่อสุ่มต่อเราจะมีอีกสองโควต้าครับ เอ้ยมาว่ะ มาว่ะทุกคน มาครับ บอกเลยว่า ฟรีของฟรีก็ลุ้นได้บอกเลยนะครับกดเข้าไปทับทิมนี่มันแสงทับทิมคือแบบมันเข้าตาตอนนี้ทะลุแว่นผมแล้วตอนนี้ ดูดู อีพิกอันนี้ ทับทิมมา ไม่มาว่ะอ่าอีกอีกสามตัวไป สามตัว อันนี้เกลือไปแล้วครับเกลืออ่ะอ่ะ ข้ามไปครับอีกสองตัว แม่มดเอออย่าแกล้งกันดิแล้วเออออกมาแบบนี้ผมจะได้เอสเนี่ย วันวันวะ อันนี้ อ๋อ มาครับมาต่อด้วยเอสเปรสโซ่ครับทุกคนครับผมขาดอีกเอ่อหนึ่งตัวกับอีกเท่าไหร่นะอีกหนึ่งตัวกับอีกหกเศษก็จะครบแล้วครับสำหรับเอสเปรสโซ่เอ๊ะหนึ่งตัวกับอีกสามเศษดินะครับสู้ๆครับพี่คิดของมากเลยครับใช่ไหมโต๊ะพัง <laughs> สองโลจัดไป เออ ดวงมันดีอะครับทุกคน ขอเปโซ่นะห้ามหลุด rate นะหลุด rate กูโกรธอะ สักสองตัวโอ้ตัวเดียวขอนะเอสเปรสโซ่ห้ามหลุด rate เลยตัวอื่นมันมันดาวมัน มันเออเอามาก็ไม่ได้ใช้ เอสเปรสโซ่มาเถอะ โอเคสามร้อยมาเลทครับ ใช้เอใช้เอ็มจะจะสามดาวแล้ว เฮ้ยสอง มาขอเอสนะเอายัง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 ทุกคนยัง อันนี้หมากฝรั่ง ขอเอสเปรสโซ่เหอะผมขอร้องไหว้ละกราบงามๆละ เอาละเอสเปรสโซ่ เออให้มันได้อย่างนี้ ไปขาดอีกหนึ่งเศษครับเอสเปรสโซ่ทุกคนก็ ทำไมมันไม่อีกเศษเดียวเองก็ไม่ต้องจะเสียเพชรเพิ่มแล้วเนี่ยตอนนี้กัดฟันแล้วเนอะ มา อีกโลนึงครับทุกคนครับผมกัดฟันแล้วเนอะตอนนี้จังหวะนี้แหละ เออมาสองมาสอง ได้ลุ้นอยู่ครับ โอ้โห เอ้ยเกลือ ผมเกลือผมจะได้เศษปะเนี่ยอีกเศษเนื้อ ขอเศษแล้วแม่มดเอาเศษก็ยังดีเมื่อกี้เศษไม่ออกเลยนะเฮ้ย น้องแพนเค้ก ทุบโต๊ะอ่ะทุบโต๊ะ <laughs> ขอเศษได้ปะ ขอเศษเถอะเออเศษเอสเปแวม เอสเปส พิก เอสเปโซ่ ไม่มาเลยเหรอ นินจา ผายอ่ะ อ๋อขาดหนึ่งเศษตอนนี้กี่ทุ่มละหนึ่งทุ่มใช่ไหมมีให้แลกปะเนี่ย <laughs> ไม่มีอ่ะหนึ่งเศษอ่ะมันไม่มามันมันใจร้ายเกินไปปะวะ โอ้โห หนึ่งเศษเองแม่มดผมขอเศษเดียว <laughs> แม่มด เอาเอา epic มาให้ผมหน่อยเศษ epic เออเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ <laughs> จะแกงแบบนี้ไม่ได้นะ อีกเศษเดียวเองอะทำไมไม่มาเพชรหมดแล้ว ผมว่าจะสุ่มสมบัติตอนนี้แลกได้สิบห้าครับ เปิดได้สามไปสุ่มดีไหมสมบัติว่าผมสมบัติผมเนี่ย นาฬิกาเวลมันน้อยมากเลยครับเนี่ยเวลเจ็ดเองนะครับมีสิบห้าตัวสุ่มสมบัติกันดีกว่าไป ไปครับรออะไร เออเขามาครับ นั่นแหละมาเยอะๆเออนาฬิกามาเยอะ เฮ้ย รอบนี้ก็ เกลือนะก็เกลืออยู่ ขอนาฬิกาอย่างเดียวครับ จ้ะ อ๋อมันแจกโอเคโอเคสองสัปดาห์ อีกอันหนึ่ง พอ